มาเล่นทงพี่น้องมานี่นะครับผมกำลังสูบปลาพี่น้องสมบัติจะแห้งจักหน่อย มาบ้านจันอบพี่น้องครับผม จักบาทซื้อจักบาทนี่
พันหนึ่งครับสวัสดีครับ
ซื้อพันหนึ่ง จะให้จันอบซื้อให้พี่น้องพันหนึ่งนะครับผมซื้อสั่งปลาพันหนึ่งสูบไปเพราะได้ไปฝากต้อน อ่าทีมงาน <laughs> แต่ว่าจักกี่ใดว่าใดเด้อพี่น้องเด้อ
บ่การันตีครับตอนนี้บ่กล้าการัน
เออเพราะว่ามันมันเอากระลองวัดดวงสื่อเนาะพันเดียวหนึ่งเว้ย นี่ กำลังตั้งสูบประมาณสิบโมงเช้าพี่น้อง <laughs> ประมาณบ่ายโมงได้จับพี่น้องครับผม
บ่ายโมงพอดี
อ่า ออกมาเล่นทงพอหายคลายเครียดพี่น้อง ลมแห้งน้อยพุ่นแต่ว่าบรรยากาศดีดีพี่น้องครับผม บรรยากาศนะครับผม
มาแล้ว คนจับปลานั่น
ฮะ ไป คนจับป่าวอ่ะ
แล้วแล้วมักหน้าผมอยู่แล้ว
อืม พี่น้องบรรยากาศ สุดยอดแล้วครับอยู่ตรงยุทธาเนาะ เก็บบรรยากาศให้พี่น้องอยู่ตั้งประเทศเบิ้งนะครับผม ชิดฮอดบ้านฮอดซอง เดี๋ยว ใส่เวลาอยู่ประมาณสองชั่วโมงพี่น้องสร้างนี่ เอามาลุ้นกันว่าสิได้หลายขนาดใดผมก็ย่างไปท้ายบางหันบางนี้ยากแล้วพี่น้องเดี๋ยวช่วงเวลาจับเดี๋ยว ให้จันอบท้ายให้จักนิดจักน้อยเนาะรอติดตามพี่น้อง รอติดตามเบิ่งว่ามันสิเอาสิมานขนาดใดเนาะ
แต่มีเย็นอยู่ดิเนี่ย
สร้าง อ๋อเนี่ยมาจุ่มเอาเลยเด้อ
กินแต่มีเย็นอยู่ดิ
อันนี้มาต่ำเอาจากบาทเนี่ยเย็นนะต้มเย็นแซ่บๆ
มีแนวต่ำเหรอ
เดี๋ยวเอาไปฝาก พี่น้องเพราะว่ามื้อนี้วันที่สิบแปดเนาะวันที่ยี่สิบเข้าสำนักงานเนาะ วันที่ยี่สิบเข้าสำนักงานครับผมตะเสาตะเสาพี่น้องเพราะว่าไปซ้อมลำเพราะว่ามีเวลาซ้อมลำแค่วันที่ยี่สิบยี่สิบเอ็ดต้องไปทางไปงาน ยี่สิบสองเราต้องมาไลฟ์สดก็จะมี ซ้อมอีกนิดน้อยยี่สิบสองนะผม เพื่อให้มันร้อยเปอร์เซ็นต์ เอานี่รอเบิ้งสั่งปลาสั่งนี่สิมานบ่สาธุเด้อได้หลายๆเด้อเด้อ <laughs> พอได้ฝากยายทวดเนี่ยฝากพี่น้องทั้งยุยโสพุ่นละพอได้กินได้ต้มบ่เอารอติดตามพี่น้อง
โอ้มาทั้งพี่ อ๋อ พาไปเบิ่งสางพี่น้อง ได้ป่า ป่าเต็มสางครับปลาซิว มีแต่น้ำสูบน้ำเล่น ป่าพอมีนะป่าพอมีอยู่ กำลังต้ม โอ้ปลาดุก ระวังมือเลยนะครับ ฮะ ผมมีแล้วจับใส่กะละมังข้างล่างเลย โอ้โหบ่ตันได้นี่ บ่มีดอกป่ามันนี่เท่านี้แหละ
เอากินน้ำพี่น้องบัดเนี่ยสูบปลาจับปลาเรียบร้อยแล้วนะครับผมมื้อนี้ ตำมะฮุ่ง นะผมอยากกินพี่น้องแต่ว่าบ่ได้ใส่ปลาแดกเด้อนะครับ <laughs> บ่ใส่ปลาแดกเดี๋ยวสิว่าผมกินของบ่กะล้ำอีก เอฟ ซี นะครับ <laughs> อันนี้ตำมะฮุ่ง ตำแบบบ้านๆเฮานะครับผมพี่น้องอันนี้ต้มปลา ปลาดุกปลาคอพี่น้อง พุ่นพุ่นอันนั้นผมผมกินอยู่ทั้งพี่ครับผมเป็นหลวงพ่อกินทั้งเชิง <laughs> เป็นหลวงพ่อเรามันนั่งมันนั่งข้างล่างยากพี่น้องก็เลยนะให้ ตั้งโต๊ะบัดนี้ พูดนะลูกหลานกำลังนั่งกินพุ่นพุ่นนะ ทีมงานของพวกเรานะครับผม
ลูกหลานไง
<laughs> จานอบ จานอบนะครับผมทั้งหมด เออพันหนึ่งก็พอได้กินพี่น้องพันหนึ่งอ่ะถามมาคุ้มบ่มาคุ้มดอกแต่มาเหรียญทงครับผมเก็บบรรยากาศหากินข้าวทงไปสั่นละอบเอาปลาไหมพี่พี่ไอ เอฟ ซี บ้างนะ
ซื้อซื้อบรรยากาศบ่ายใส่
นี่นี่นี่ในลัง ในในลังพนันในกระมัง เดี๋ยวตัวยังไงคุณอันนี้มิตรนักมวยเราพี่น้องเนี่ยนักกินข้าวเนี่ยมาเอามาจับปลา จับปลาให้กินนะครับผมโอ้พุ่นพุ่นพี่น้อง ตัวปลา นี่ละจะไปแปะซะมาเลี้ยงนี่ ว่าจะไปฝากไอ้ถวดบ่นี่แบ่งกันไปกินกับสิบเบิดพี่น้องนี่เดี๋ยวหาแนวอื่นไปฝากไอ้ถวดเนาะพี่น้องเนาะ หอย ตั้งพุ่นก็จะเป็นพุ่นครัวหลังรถ ฝากกันกินกินข้าวทงพี่น้องแซ่บๆเดี๋ยวบ่ายสองพี่น้องนะครับผม เดี๋ยวบ่ายสองพอดี เขากินน้ำนะครับผม บรรยากาศ ทีมงานนะครับผม ลูกหลาน น้องนุ่ง
ไล่จับชุลมุนเซียนพนัน ไม่สวมแมสโดดน้ำหนีกระเจิง
บรรยากาศทุ่งนาพี่น้องพุ่นละสร้างปลาจับแล้วแล้ว เอารถยึดขึ้นมาแล้วพุ่น บรรยากาศพุ่นคลอง อ่ะกินข้าวครับผม พุ่นคลอง บรรยากาศดีดีนะครับนี่ พุ่นพี่น้อง ทีมงานนั่นพี่น้องจานอบพลกับมาเล่นน้ำผลมาสูบให้ นะครับผม กินข้าวบรรยากาศแซ่บๆพี่น้อง อ่ากินข้าวแล้ว
โทรทัศน์ปานนั้นสิ
กินข้าวแล้วก็สิกลับบ้านได้พี่น้องบาทเนี่ยกลับบ้าน แบ่งป่าแบ่งหยังกันไปกิน ในผู้เดียวนี้น้อยไม่ได้ไปฝากทั้งบ้านดอกมันป่าปลาหลายพี่น้องนะครับผม สั่งพันเดียวนึงเอากินข้าวกินน้ำพ่อกันอยู่ เดินทางกลับบ้านครับ เดินทางกลับบ้านครับผมพี่น้องสวัสดีครับพี่น้องมองไปบนสมุทรสุขนครับผมอยู่กับทินกร ชาแนล นะครับ <laughs> เมื่อนี้ก็ มากินปลาเล่นทงพี่น้องมาเล่นทง มาเล่นบ้านจานอบพี่น้อง ให้จานอบไปซื้อสางให้นะครับผมสางปลา สะปลาพี่น้องอ่าสะปลามาสู่ปลาสูบยังกินปลากินทงยุทงเนาะพี่น้อง แบบมีความสุขกินเขายุทงยุทธาเนาะเก็บบรรยากาศให้พี่น้องแล้วครับผมเรียบร้อยนะครับผมเก็บบรรยากาศ ก็ตั้งแต่มาถึงแล้วก็สูบปลาจับปลา ปลาได้เมื่อไหร่พี่น้องนะครับผมก็ถือว่ามา มาเล่นมาเที่ยว มาแบบแบบแบบหาจังไหนล่ะ มันให้มันผ่านมือมือไปพี่น้องแบบคนเคยไปเนาะคนเคยไปเคยอยู่เคยกินเนาะ ออกมาเล่นทงพอแล้วไปมือมือไปนะครับผม อัปเดตอาการวันนี้พี่น้องก็ยังปวดพี่น้องเพราะว่ามีอากาศหนาวขึ้นอีกเนาะเห็นว่าหนาว สิบเจ็ดสิบแปด สิบเก้ายี่สิบเริ่มจะคลี่คลายเรื่องหนาวเนาะเห็นเห็นว่าสิแต่ก็หนาวอีดีเนาะ เพิ่นว่าสิหนาวสิบเจ็ดสิบแปดก็หนาวอีดีนะมื้อนี้สิบแปดนะพี่น้อง เมื่อวานนี่ก็ถือว่าหนาวอยู่มาหอดบ้านจนไม่ได้อาบน้ำพี่น้องครับผมมาหอดคำเลยครับผมเป็นไข่น้ำ เดินทางเดินทางไกลไรกับไข่พี่น้องไข่ เพราะว่านั่งย้อนขาโดนเนาะอ่ะ ถือว่าห้องบ่ทันได้ปกติเดี๋ยวก็ปกติพี่น้องเนาะใจเย็นนะครับผม จะถึงงานวันเกิดแล้วนะครับผมวันที่ยี่สิบสี่จะถึงนี้นะครับผมวันเกิดทินกร ชาแนล <laughs> ปลาได้อยู่ประมาณ ถึงสิบโลป่ะนี่มากับน้องน้องผม
ประมาณสิบโลได้
ประมาณสิบโลไหนแบ่งกันไปกินพี่น้องนะครับผมลงทุนไป สระหนึ่งพันบาทนะครับผมราคาสระน่ะหนึ่งพันบาทค่าสูบห้าร้อยบาทนะครับผมพี่น้อง มากินข้าวทงนะครับผมม้วนม้วนเหรียญยุทธงยุทธานะครับพี่น้อง จะเข้าสำนักงานบ้านพักวันที่ยี่สิบพี่น้องครับผมเตรียมไปซ้อมลำ เตรียมซ้อมลำเลยพี่น้องเพราะว่าถึงบทเข้มข้นแล้วจะอวสานแล้วเรื่องนี้ระหว่างอ่าบอสแพรวพราวกับบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จะสมหวังหรือเปล่า เรื่องเมียทรยศครับผมบักซักดา ลูกขี้ทุกข์ขี้ยากกับ สาวเดือดเบ้นลูกผู้ห่างผู้มีนะครับผมจะเป็นจังไดฝากพี่น้องติดตามให้กำลังแรงใจทีมงานแสงทองฟินแลนด์เบิร์ดสุภสุคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมหรือว่าจะเป็นเทวาใด กับไผ่ <laughs> แสงเดือนหรือจะเป็นแสงจันทร์ เออแสงดาวหรือจะเป็นแสงจันทร์นะครับ เข้มข้นแน่พี่น้อง อาทิตย์นี้เข้มข้นเลยล่ะแล้วก็มีรับเชิญเออนุชาราศีนะครับผม ไอเออนุชาราศีเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมฝากพี่น้องติดตามเป็นกำลังใจบัตรหนึ่งร้อยบาทชมได้สามวันรอบนี้ครับผมวันที่ยี่สิบเอ็ดเราเล่นที่ขอนแก่นนะครับผม ยี่สิบสอง ยี่สิบสามเราเล่นที่บ้านพักครับผม เหมือนเดิมนะครับฝากพี่น้องติดตามกำลังใจบัตรหนึ่งร้อยบาทนะครับเอาพี่น้องนะครับผมเก็บบรรยากาศมาฝากตอนพี่น้องเดี๋ยวไปถึงบ้านเดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ่งอีกทีนึงนะครับผมพี่น้องครับ อ่าพี่น้องนะครับผมตอนนี้เดินทางมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่า <laughs> ก็ได้ปลามา บ่หลายพี่น้องพอสมกินเพราะแต่ว่าบ่ได้ฝาก <laughs> ปลาบ่ค่อยหลายเนาะครับผมพี่น้อง ก็ได้พอมากินกินอยุทงต้มกินอยุทงกะอ่าโอเคบรรยากาศสุดยอดแซ่บพี่น้อง ถือได้ว่าเปิดหูเปิดตาไปหาเหรียญทงเหรียญท่า เก็บบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องนะครับผม ก็ถือว่า แซ่บอยู่กินข้าวทงแซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ ไปหากินข้าวทงข้าวท่าดีก็อยู่ บ้าน ไปมุมมือมุมเว้นไปไปห้อยก็ไม่ได้เฮ็ดหยังเนาะพี่น้องก็ให้แต่ทีมงานจับให้น้องให้นุ่งให้ลูกให้หลานจับ ของก็นั่ง <laughs> โต ผมเป็นคนที่มักจับปลาเนี่ยพี่น้องมักสูบปลาจับปลานะครับผมพี่น้อง กะแบ่งมากิน แบ่งกันไปกินพี่น้องได้ผู้ละนี่ละน้อยผู้ละโลสองโลนี่แหละ แต่บอบอถึงก็ได้ฝากพี่น้องที่แรกว่าจะไปฝากยายทวด กะบ่เป็นหยังนะครับผม เดี๋ยวหาเนื้อไม้ไปฝากเรานะครับผมเอาไหมหาเนื้อไม้ไปฝากมันบ่หมานเนาะเอาเอาไว้ซ้ำนี่แหละพี่น้องคลิปหน้าจักพอกันไหมเนาะมื้ออื่นกับวันที่สิบเก้าจะได้เตรียมตัวซักผ้าซักแพรเพราะว่าบอสกะแชท เข้ามาแล้วว่าจะมามือใดเฝ้าไปซ้อมลำเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบทมันจะไม่ เปรี้ย <laughs> ต้องต้องแน่นอนนะทีมทีมนี้เขาเป๊ะพี่น้องอ่ะฝากไว้พี่น้องไว้ติดตามทินกร ชาแนลพร้อมด้วยทีมงานแสงทองฟินแลนด์ทุกท่านครับผมคลิปหน้าจังพอกันไหมขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณานะครับคลิปนี้เอาไว้สำนีคลิปหน้าพบกันสวัสดีครับผม